สวัสดีครับผมสมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ วันนี้ก็มี อาการรถมาฝากอีกแล้วครับ เช้าแห่งวันฝนตกนะครับ ชุ่มฉ่ำครับ ชุ่มฉ่ำครับ เช้านี้นะครับ ก่อนจะรับชมก็กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ คันนี้ก็มาด้วยอาการนะครับ เจ้าของรถบอกว่าน้ำดันครับ ฝาโก่งน้ำเดือด แกบอกอย่างนี้นะครับ ก็เข้ามาผมก็ได้ตรวจอาการนะครับ ปรากฏว่านะครับ ผมลองสตาร์ทเครื่องดูแล้วนะครับ น้ำก็ไม่ดันนะครับ ปกติถ้าเป็นฝาโก่งจริงๆนะครับ ฝาโก่งจริงๆ น้ำจะดันได้ประเก็นก็ต้องแลบนะครับ ถ้าประเก็นแลบแล้วนะครับ ถึงเครื่องร้อนไม่ร้อนนะครับ สตาร์ทยังไงก็ดันนะครับ ไม่ต้องรอให้เครื่องร้อนก็ได้นะครับ สตาร์ทขึ้นเครื่องเย็นมันก็ดันนะครับ ถ้าเป็นน้ำดันฝาโก่งนะครับ แล้วก็ ผมก็ได้ลองสตาร์ทเครื่องจนร้อนแล้วครับ จนเครื่องมันร้อนนั่นแหละ มันก็ไม่ยอมดันนะครับ มันก็ปกตินะครับ แต่มีสาเหตุนะครับ พอดี ผมถามเจ้าของรถบอกว่ารถไม่มีวาล์วน้ำนะครับ รถไม่มีวาล์วน้ำนะครับ ปกตินะครับ ปกติรถต้องมีวาล์วน้ำนะครับ อันนี้เจ้าของรถไม่ได้ใส่วาล์วน้ำมานะครับ ถอดออกก็ ไม่เป็นไรครับ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ใช้ได้นานไหมไม่รู้นะครับ แต่ที่ผมสังเกตเจอนะครับ กรณีรถไม่มีวาล์วน้ำนะครับ สตาร์ทขึ้นน้ำมันจะวนเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับ ปกติ รถไม่มีวาล์วน้ำนะครับตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของวาล์วน้ำนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง115นะครับ 4 VD หรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้ดูรหัสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำท่อน้ำบน อันนี้ท่อน้ำล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อบายพาสนะครับ บายพาสวาล์ว กรณีวาล์วน้ำปิดนะครับ อันนี้ก็ปล่อยตรงหมดนะครับ ผมก็เลยสังเกตเจอนะครับ กรณีรถไม่มีวาล์วน้ำนะครับ สตาร์ทขึ้นนะครับ เราส่องดูในรูหม้อน้ำนี้นะครับ น้ำมันจะไหลเลยนะครับ น้ำมันจะวน ไหลให้พวกเราเห็นชัดเจนนะครับ มันจะไม่นิ่งนะครับ แต่คันนี้น้ำนิ่งครับ น้ำนิ่งไม่วนเลยนะครับ เริ่มนะครับเริ่มรู้อาการแล้วครับเริ่มจะนึกอาการออกแล้วนะครับทำไมน้ำไม่วนนะครับ ผมก็เลยลองถอดวาล์วน้ำลองถอดเสื้อนะครับฝาตรงนี้ออกดูนะครับ ทีแรกผมคิดว่า ใบพัดปั๊ม มันผุ ปั๊มน้ำก็เลย ไม่ปั่นน้ำ แต่ไม่ใช่นะครับผมลองถอดดูแล้วสตาร์ทเครื่องขึ้น น้ำมันก็ พุดขึ้นอยู่นะครับ แต่เวลาเดินเบามันไม่ขึ้นนะครับเพราะว่า หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำมันตันนะครับ พอมันตันแล้วมันดูดทางนี้ใช่ไหมครับ มันดูดไม่ได้นะครับมันก็เลยไม่มีน้ำขึ้นมานะครับ นี่แหละครับสาเหตุนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยน้ำออกหมดแล้วนะครับเนี่ย ผมปล่อยน้ำออกแล้วนะครับ แล้วก็ระดับน้ำก็ต่ำนะครับ ระดับน้ำต่ำกว่าระดับ หม้อน้ำนะครับ แต่ดูน้ำในหลอดของหม้อน้ำนะครับ นะผมลองซูมดูครับว่ากล้องมันจะเจอหรือเปล่านะครับ นี่ครับ น้ำในหลอดของวาล์วน้ำนะครับ มันยังปริ่มอยู่ที่หลอดอยู่เลยนะครับเนี่ย มันยังปริ่มอยู่เลยครับมันไม่ลดลงไปด้วยกันนะครับมันไม่ลดลงนะครับ สันนิษฐานได้เลยครับว่ากรณีนี้ หม้อน้ำตันครับ หม้อน้ำตัน 100% ครับ แต่มันไม่ได้ตันหมดทุกหลอดนะครับมันก็จะตันเป็นบางหลอดนะครับ เพราะว่าในนี้มันเป็นหม้อน้ำ3แถวครับ หม้อน้ำหลอด3แถว เวลามันตันมันก็จะตันเป็นบางหลอดนะครับ ถึงมันไม่ตันมันก็ปิดนิดนึงแบบนี้นะครับเพราะว่า ดูจากสภาพแล้วนะครับ ขีดตะกันนะครับตรงนี้นะครับมันจะไปตกผลึกนะครับเวลามัน น้ำมันวนขึ้นมาจะไปตกผลึกอยู่ในหลอดหม้อน้ำครับหลอดหม้อน้ำของเรามันไม่ใหญ่นะครับมันลอดไม่ได้นะครับ มันขึ้นมามันก็จะปิดนะครับมันก็จะไปตันอยู่ในหลอดของหม้อน้ำนะครับ เริ่มหลอกอาการนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมก็จะถอดหม้อน้ำไปล้างดูก่อนนะครับ แต่ว่า ล้างหาย 100% ครับ เพราะว่า มันชัดเจนครับ มันชัดเจนมากครับตันชัดเจนครับบอกเลยว่าตันชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูเสื้อครับฝาเสื้อวาล์วน้ำนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ จะทะลุแล้วครับเนี่ย ดูเลยครับ มีแต่สนิมล้วนครับเนี่ย นี่ครับ มีแต่สนิมนะครับเนี่ย กัดจนจะทะลุแล้วครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับเป็นหลุมลงไปเลยครับเนี่ยไม่นานครับเนี่ยทะลุแน่นอนครับ นี่นะครับสาเหตุคือของการ ใช้ เรียกอะไรนะครับ เขาเรียกพวกอะไรนะหัวเชื้อ น้ำหล่อเย็นครับหัวเชื้อน้ำหล่อเย็นนะครับปัญหามันจะเป็นแบบนี้นะครับมันกัดนะครับ สู้เราเติมแบบ ผลิตภัณฑ์ของแท้ไม่ได้นะครับ ที่เป็นแบบไม่ต้องผสมน้ำนะครับแพงนะครับแต่จบนะครับ มันจะไม่กัดอลูมิเนียมนะครับ น้ำยาพวกนั้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถอดหม้อน้ำออกก่อนนะครับ มาเลยครับเอาความรู้มาฝากกันนะครับ ก็มีอะไรก็เอามาแชร์กันนะครับจะได้ ไปดูแลรถของตัวเองนะครับทุกวันนี้รถหกล้อ ก็เริ่มเยอะครับ คนมีกำลังจับจ่ายใช้สอยนะครับก็มี การซื้อเข้ามาใช้ในครัวเรือนกันเยอะนะครับทุกวันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ